สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูแยมในหน่วยที่ สิบเอ็ด เรื่อง ชุมชนของฉัน เรื่องที่สองที่เราจะไปเรียนรู้ในวันนี้นะคะ คือธนาคารค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ในชุมชนสถานที่ที่สอง เด็กๆไปฝึกนับเลขกับเพลง นับเลขนกกระจิบกันค่ะ ไปฝึกนับเลขกันเลยกว่าดีกว่าค่ะ นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว บินกำลังวุบ อีกครั้งนะคะ นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว นกกระจิบบินกลับรังหู เด็กๆได้ลองฝึกนับเลขจากเพลงนกกระจิบแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูเยมจะพาเด็กๆไปสถานที่ที่สองที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับในชุมชนของเรา นั่นก็คือธนาคาร เรามาสะกดคำกันค่ะ B A N K Bank Bank ธนาคาร ธนาคารมีไว้ทำอะไร ใครตอบครูแยมได้บ้างเอ่ย ธนาคารนะคะ เป็นสถาบันการเงินนะคะ ที่มีไว้สำหรับรับฝากถอนเงินจากประชาชน และสร้างสินเชื่อเครดิตต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมการกู้ยืมเงินนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูค่ะ เด็กๆเคยเห็นรูปภาพนี้ไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เด็กๆคนไหนมีบ้าง สมุดบัญชีนะคะ สมุดบัญชีมีไว้ทำไมนะ สมุดบัญชีนะคะ ก็จะมีเป็นหลักฐานการฝากถอนของเงินของเรานั่นเอง บางคนมีทั้งฝากประจำและกระแสรายวัน เด็กๆมีสมุดบัญชีไว้ฝากออมทรัพย์กันบ้างไหมคะ ต่อไปนะคะ รูปที่สอง เด็กๆรู้ไหมคะว่านี่คืออะไร นี่คือบัตร เอ ที เอ็ม เอ๊ะ แล้วบัตร เอ ที เอ็ม มีหน้าที่ทำอะไรนะ บัตร เอ ที เอ็ม นะคะ ก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการทำธุรกรรมทางการเงิน เป็นระบบอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นการฝาก การถอน หรือการชำระหนี้ เด็กๆรู้จักธนาคารอะไรบ้างเอ่ย วันนี้ครูแยมนะคะ จะพาเด็กๆไปดู และไปรู้จักกับธนาคารต่างๆนะคะ ว่ามีธนาคารอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวครูแยมจะไปยกตัวอย่างธนาคารต่างๆมาให้เด็กๆได้ชมกันค่ะ ธนาคารแรกนะคะ สีชมพู ใครตอบได้เอ่ยว่าเป็นธนาคารอะไร ธนาคารออมสินนั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ใครตอบได้ รูปภาพรูปที่สอง ธนาคารสีฟ้า สีฟ้าแบบนี้เด็กๆ ลองทายสิคะว่าเป็นธนาคารอะไร คำตอบก็คือธนาคารกรุงไทยค่ะ ถัดมานะคะ เอ๊ะ ธนาคารอะไรนะ มีสีเขียวๆแบบนี้ ธนาคารกสิกรไทยค่ะ ถัดมาเป็นธนาคารที่มีสัญลักษณ์คือสีเหลือง เอ สีเหลืองนี้คือธนาคารอะไรนะ ถูกต้องค่ะ เป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยานั่นเองค่ะ และถัดมาเป็นธนาคารที่มีสัญลักษณ์คือสีส้ม ใครเคยเห็นมั้งคะ ธนาคารธนชาตค่ะ ถัดมาเป็นสีน้ำเงิน เป็นธนาคารอะไรนะ ใครเคยเห็นมั้งคะ คำตอบคือธนาคารกรุงเทพค่ะ และสุดท้ายที่ครูแยมจะเอามาให้ดู เป็นธนาคารที่มีสีม่วง เรียกว่าธนาคารอะไรนะ ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ อาจจะมีอีกหลายๆธนาคารนะคะ ธนาคารนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ครูแยมได้ยกตัวอย่างมา ยังมีอีกหลายธนาคารนะคะ ที่ครูแยมไม่ได้นำมาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับธนาคาร รู้จักหน้าที่ของธนาคารว่ามีหน้าที่ทำอะไร และก็รู้จักสัญลักษณ์ของอะไรคะ ของธนาคารสีต่างๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปฝึกทบทวนทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ เด็กๆมาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด กันค่ะ คำสั่ง เด็กๆช่วยนับเงินในกระปุกออมสินของน้องก้อง และน้องฟ้า แล้วเขียนตัวเลขจำนวนเงินที่นับได้ ลงในช่องสี่เหลี่ยม เราไปนับเงินให้น้องก้องกันค่ะ พร้อมแล้วนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ได้แปด เด็กๆเขียนตามรอยปะเลขแปดเลยนะคะ ต่อมาเรามาช่วยน้องฟ้านับเหรียญกันค่ะ พร้อมแล้วไปนับกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า น้องฟ้าได้เงินทั้งหมดกี่บาทคะ เก้าบาทนั่นเอง เด็กๆเขียนเลขเก้า ตามรอยปะให้สวยงามค่ะ ต่อไปนะคะ ดูใบงานหน้าที่ เก้าสิบหก ค่ะ วันนี้ครูเยมจะให้เด็กๆฝึกลากเส้นตามรอยปะ และระบายสีภาพให้สวยงาม โดยพยัญชนะตัวแรก มาอ่านพร้อมกันค่ะ อ อ่าง อ อ่าง พยัญชนะตัวที่สองค่ะ ฮอนกฮูก ฮอนกฮูก แบบฝึกหัดเล่มร่องรอยหน้าที่ ยี่สิบห้า คำสั่ง เด็กๆโยงเส้นเลือกภาพคนที่จะเข้าแถวเป็นคนต่อไป โดยดูจากรูปแบบความสัมพันธ์การยืนของคนในแถว เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าใครเข้าแถววัฒน ต่อแถวอยู่บ้างเอ่ย มาดูค่ะ คุณพ่อ ลูกชาย คุณพ่อ ลูกชาย คุณพ่อ ลูกชาย คุณพ่อ เอ๊ะ ใครหายไปนะ คุณพ่อหรือลูกชายคะ เด็กๆได้คำตอบหรือยังเอ่ย ถ้าได้แล้วเราไปโยงเส้น กันเลยค่ะ เด็กๆเห็นจุดใช่ไหมคะ โยงไปหากันเลยค่ะ ข้อที่สองและข้อที่สามทำความแบบความสัมพันธ์เหมือนกันเลยค่ะ ให้เด็กๆฝึกสังเกตและโยงเส้นเลือกข้อที่ถูกต้องด้วยนะคะ ใบงานศิลปะวันนี้ คำสั่งเด็กๆนำกิ่งไม้มาตกแต่งบนต้นไม้เป็นรูปตัว วี จากนั้นใช้เศษไม้และดอกไม้แห้งตกแต่งภาพหน้าธนาคารให้สวยงาม เรามาสะกดกันค่ะ B A N K Bank ธนาคาร ถ้าเด็กๆไม่สามารถหาอุปกรณ์ได้จริงๆ ครูแยมอนุโลมให้เด็กๆระบายสีภาพได้นะคะ เด็กๆมาดูแบบฝึกหัด ฝึกคัดอักษรภาษาอังกฤษวันนี้ ให้เด็กๆฝึกคัดตัว Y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 o Yo ลูกดิ่ง เดี๋ยวเด็กๆไปดูวิธีการเขียนตัว Y และเด็กๆฝึกเขียนตัว Y ฝึกออกเสียงตัว Y ให้ถูกต้องด้วยนะคะ
ตัว Y ให้น้องๆขีดเส้นด้านขวาและด้านซ้ายลงมา และจากนั้นขีดตรงลงมาครับ ขีดจากด้านซ้าย เฉียงจากด้านขวาลงมา และจากนั้นขีดตรงลงมาครับ
สำหรับวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ที่สองที่เป็นสถานที่ในชุมชนของเรานะคะ นั่นก็คือธนาคาร ธนาคารมีไว้ฝากถอนทำธุรกรรมทางการเงินนั่นเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูแยมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนของเราสถานที่ไหนอีก พรุ่งนี้เรามาเรียนรู้กันค่ะ วันนี้ครูแยมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ